โอเคนะทุกคนนะคือวันนี้เนี่ยผมจะการมาสร้างกิลด์ใน Megamon นะทุกคนมา ก็ผมได้ทำการบอกแล้วนะว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยาทุกคนผมทำการมาสร้างกิลด์นะก็มาไว้ที่กิลด์เลยแล้วกัน ผมอยู่กิลด์ที่มีชื่อว่าคนไทยนะทุกคนแต่ผู้นำคือก้าวไกลนะก็ถือว่าโอเคนะปีศาจทุกคนนะแล้วก็ on กันทุกคนเลยแหละดูดิ แต่ผมทำการบอกลากิลด์นี้ทุกคนเพราะว่าผมทำการไปสร้างกิลด์ใหม่นะลุยด้วยกัน คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการออกจากกิลด์เมื่อคุณเข้าร่วมกิลด์อื่นแล้ว คุณสมบัติบางอย่างใช้ได้ในวันถัดไปมาดิ กิลด์ไม่มีโถเอ้ยเศร้าเลย <laughs> โอเคมาหาสร้างกิลด์เลย ไหนดูสิสร้างใช้เท่าไหร่สามร้อยเหรอ เข้าร่วมฟรีเลยดีไหมอืมก็ดีนะ แต่ว่าเราขอเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อน เป็นตัวอะไรดีฮะเอาโลคอนแล้วกันเพราะว่าผมชอบโลคอน อ่าชื่อกิลด์อะไรดีคงหนีไม่พ้นคำนี้ทุกคนใจ <laughs> โอเค ได้อยู่ได้อยู่สามร้อยไปเลย อะ โถยน้ำใจไม่เอาดีกว่า ชื่อกิลด์อะไรดีอะถ้าอยากผมตั้งชื่อกิลด์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ทุกคนตอนนี้คือผมต้องตั้งชื่อกิลด์ว่าคอนซึมากิ อ่าหลง เฮ้ยคาวากิหายไปไหนเดี๋ยว มาโถเอ้ยคาวากิหายไปไหนเนี่ยเออไม่เป็นไรฮะทุกคนมาคุณฟูบุกิโอเคคือผมทำการตั้งชื่อกิลด์เรียบร้อยฮะให้โปรไฟล์ขอเปลี่ยนกันถ้าว่าซาสมากิเนี่ยเอาเป็นสีเขียวใช่ไหม เออตัวนี้แล้วกันฮะตัวอะไรไม่รู้นะโอเคประมาณนี้เลยใครอยากเข้ากิลด์ผมก็มาได้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำการมาสุ่มหา เซราล่าทุกคนแน่นอนถ้าว่า Megamon เนี่ยมาหาเพชรง่ายนะ หาง่ายมากผมบอกเลยต่อไปเดือนถัดไปเดี๋ยวผมคิดว่ามาชโดก็มาแล้วล่ะงั้นนี่ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับอาจจะพูดไปวนไปเบอร์เบอร์ขออภัยฮะมันดึกแล้วไงผมก็ง่วงสมองไม่ไหวละ